ตั้งแต่เด็กฉันมักฝันอะไรถึงพญานาคสีดำตามไล่ล่าผู้หญิงคนหนึ่งที่ตั้งท้อง
ผู้หญิงคนนั้น เธอชื่อ
อัญญาลิน
เอาตำนานของพญานาคที่องค์เพชรภัทรนาคราชนะครับซึ่งเขามีตำนาน ที่กล่าวไว้ว่าองค์เพชรน่ะเป็นนักรบแล้วก็ออกไปทำสงคราม แล้วก็ทำให้ เมียภรรยาของเขาคนหนึ่งอ่ะเกิดไม่พอใจก็เลยจัดการ ทำร้ายคน ภรรยาที่เขารักมากที่สุด หนึ่งคนอะไรเงี้ยมันจะเป็นการอิงเอาเรื่องตำนานมาผสมกับสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งมันจะเปรียบเทียบเทียบเคียงกันเพราะว่าในช่วงของตำนานองค์เพชรก็คือเป็น สงครามเทวะ ผมก็เลยรู้สึกว่าการที่จะใส่อะไรที่มันเทียบเคียงกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตำนานขององค์เพชรภัทระเนี่ยก็คือสงครามโลกครั้งที่สองตามตำนานแล้วก็ตามประวัติมันก็คือว่าองค์เพชรภัทระเนี่ยเป็นชาตินักรบแล้วก็มุ่งมั่นอยู่ในธรรม ไม่เคยมีภรรยาไม่เคยมี เลยจนทำให้แบบว่าพญานาคตนต่างๆเนี่ยเอาผู้หญิงมาให้ถวายนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็จนกระทั่งแบบมีทั้งหมด5 คนแล้วคนที่6เนี่ยคือพระนางอัญญาริน เหมือนเป็นรักแท้ของท่าน เหมือนเป็นรักแท้ของท่านคือ ท่านเจอพระนางอัญญารินเนี่ยท่านรู้เลยว่าคนนี้คือรักแท้ของท่านท่านก็เลยปลดปล่อย ภรรยาคนอื่นๆออกไปหมดก็เหลือแค่พระนางอัญญารินแต่ว่ามันจะมีอยู่นางหนึ่งอ่ะที่ไม่ยอมไปเพราะว่า ชื่อนิรารุจีที่ท่านไปช่วยมาจากพญาครุฑ ก็จะจงรักภักดีแล้วก็รักองค์เพชรเนี่ย จนกระทั่งทำให้เกิดเป็นเรื่องว่านางนิรารุจีเนี่ยเป็นคนจัดการแล้วก็สังหารพระนางอัญญารินโจทย์แรกมาเลยว่าเราอยากเห็นองค์เพชรแบบไหน อยากเห็นองค์เพชรเป็นพญานาคที่ดูศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ มีความเขาเรียกอะไรอ่ะเพราะว่าในตำนานเขาก็จะบอกว่าเป็นเกล็ดแก้วสีเงินสีประกายแก้วอะไรเงี้ยเราก็ใช้ในสิ่งที่เขาเล่าว่าตำนานที่เขาเล่าว่ามาสร้างสรรค์ตัวองค์เพชรให้เกิด มีชีวิตจริงขึ้นมา
มีพญานาคสู้กันแล้วก็มีฉาก
พี่เจมส์สู้กับพญานาค <laughs> เอฟเฟกต์เหนือธรรมชาติใช่ใช่
ใช่แล้วก็มีฉากเอฟเฟกต์เหนือธรรมชาติที่ไม่มีพญานาคเพราะผมว่าความพิเศษของเรื่องเรา มันมี เอฟเฟกต์น้ำ
อืม
เหมือน ความสยองขวัญมันไม่ได้อยู่แค่ว่าเราเจอกับพญานาค
ใช่ใช่
มันเจอกับ
สิ่งเหนือธรรมชาติสิ่งเหนือธรรมชาติที่มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้
อธิบายยังไงไม่ spoil
อย่างเช่นไอ ในตัว teaser ตัวแรกเนาะที่แบบอยู่ดีๆน้ำมันพุ่ง พุ่งยังไงนะ
อ่าใช่ ใช่อ่า
ทำไมพุ่งนะทำไมนั่นเป็นความคิดความฝันหรือเป็นเรื่องจริงอะไรเงี้ย มันในหนังมันจะ ให้ตัดสินใจกันเอาเองว่าสิ่งที่เจอมันคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยแล้วน้ำปกติน้ำมันจะไหลทางนี้ใช่ไหมฮะแต่พวกเราก็ดีไซน์ฉากนี้ว่าพุ่งขึ้นบนแล้วก็ให้ไปกองอยู่ตรงหลังคาอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยถล่มมา
ไหลขึ้น ภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์ครับ 27 กุมภาพันธ์นี้ไปติดตามกันได้นะครับ ภาพยนตร์แฟนตาซี thriller มีทั้งเรื่องของความรัก ความแค้น แล้วก็สืบสวนฆาตกรรม อย่าลืมติดตามกันครับ
ก็ภาพยนตร์เนี้ยพวกเรา ทีมงานแล้วก็ผู้สร้างบริษัท PS Performance เนี่ยตั้งใจที่จะทำ เริ่มต้นจากความศรัทธาความเชื่อ จนกลายออกมาเป็นภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์เนี่ยทุกคนทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทั้งหมดครับอยากให้ทุกคนฝากติดตามภาพยนตร์เรื่องนาคบรรพ์วันที่ 27 กุมภาพันธ์ที่โรงภาพยนตร์ทั่วประเทศครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันได้ ทุกๆ แพลตฟอร์มทางคมชัดลึกออนไลน์ครับ